เช้าวันนี้เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในพระธรรมปฐมกาลบทที่ 30 ข้อที่ 25 ถึง 43 นะคะ
เมื่อนางราเชลคลอดโยเซฟแล้ว ยาโคบก็พูดกับลาบันว่า ขอให้ฉันกลับไปบ้านเกิดเมืองนอนของฉันเถิด ฉันทำงานเพื่อได้ภรรยาและบุตรแล้ว ขอมอบภรรยากับบุตรให้ฉันพาไป เพราะลุงรู้ว่างานที่ฉันได้รับใช้ลุงเสร็จแล้ว แต่ลาบันตอบว่าอยู่ต่อเถิด ถ้าเจ้าจะช่วยลุง ลุงยังรู้เหตุการณ์ได้ว่า พระยาเวห์ทรงอวยพรลุงเพราะเจ้า เจ้าจะเรียกค่าจ้างลุงเท่าไหร่ ลุงจะให้ ยาโคบตอบว่า ลุงทราบอยู่ว่าฉันรับใช้ลุงอย่างไร และฝูงปศุสัตว์ของลุงอยู่กับฉันอย่างไร เพราะว่าก่อนฉันมานั้นลุงมีแต่น้อย แต่บัดนี้ก็มีทวีขึ้นเป็นอันมาก ฉันจะก้าวไปทางไหน พระยาเวห์ทรงอวยพรลุง ทีนี้เมื่อไรฉันจะทำอะไรสำหรับตนเองและครอบครัวได้เล่า ลาบันจึงถามว่า ลุงควรจะให้อะไรเจ้า ยาโคบตอบว่า ลุงไม่ต้องให้อะไรฉัน แต่ถ้าลุงทำสิ่งนี้ให้ฉัน ฉันก็จะกลับไปเลี้ยงและดูแลสัตว์ของลุงต่อ คือวันนี้ฉันจะไปตรวจดูฝูงสัตว์ของลุงทั้งหมด ฉันจะคัดแกะที่มีจุดและแกะด่างทุกตัวออกจากฝูง และคัดแกะดำทุกตัวออกจากฝูงแกะ และแพะด่างกับแพะที่มีจุดออกจากฝูงแพะ ให้สัตว์เหล่านี้เป็นค่าจ้างของฉัน ความซื่อตรงของฉันจะปรากฏในภายหน้า คือเมื่อลุงมาดูค่าจ้างของฉัน ถ้าพบตัวไม่มีจุด และที่ไม่ด่างอยู่ในฝูงแกะ หรือตัวที่ไม่ดำในฝูงลูกแกะ ก็ถือเสียว่าฉันขโมยสัตว์เหล่านี้มา ลาบันจึงตอบว่า ดีแล้วให้เป็นไปตามที่เจ้าพูดนั้น วันนั้นลาบันก็แยกแพะตัวผู้ที่ลายด่างและมีจุด และแพะตัวเมียที่มีจุดและที่ด่างทุกตัวออกไป ส่วนทั้งหมดที่มีสีขาว และทั้งหมดที่มีสีดำในฝูงแพะแกะ เขามอบให้บุตรชายของเขาเลี้ยง เขาจัดระยะห่างระหว่างเขาและยาโคบเป็นระยะทางการเดินทาง3 วัน และยาโคบก็เลี้ยงสัตว์ของลาบันที่เหลือนั้น ยาโคบเอากิ่งไม้สดจากต้นกำยาน ต้นอัลมอนด์และต้นปอตูบหูช้างมาปอกเปลือกออกเป็นรอยขาวๆ ให้เห็นไม้สีขาว เขาวางไม้ที่ปอกเปลือกไว้ในร่องตรงหน้าฝูงสัตว์ คือในรางน้ำที่ฝูงสัตว์มากินน้ำ เมื่อมันมากินน้ำ มันก็อยากติดสัตว์ ฝูงสัตว์ก็ผสมพันธุ์กันที่ไม้นั้น ดังนั้นฝูงสัตว์จึงมีลูกที่มีลาย มีด่าง มีจุด ยาโคบก็แยกลูกแกะออกจากฝูง ให้ฝูงนั้นอยู่ตรงหน้าแกะลาย และแกะดำทุกตัวในฝูงของลาบัน แต่ฝูงสัตว์ของเขานั้นอยู่ต่างหาก ไม่ให้ปะปนกับฝูงสัตว์ของลาบัน อยู่มาเมื่อสัตว์ที่แข็งแรงในฝูงจะผสมพันธุ์ ยาโคบก็จัดไม้วางไว้ที่รางน้ำให้ฝูงสัตว์เห็น เพื่อให้มันผสมพันธุ์กันกลางไม้นั้น แต่เมื่อมีสัตว์ที่อ่อนแอ ยาโคบก็ไม่ใส่ไม้นั้นไว้ ดังนั้นสัตว์ที่อ่อนแอจึงตกเป็นของลาบัน แต่สัตว์ที่แข็งแรงเป็นของยาโคบ ยาโคบก็มั่งมียิ่งขึ้น มีฝูงแพะแกะมากมาย คนใช้ชายหญิง และฝูงอูฐฝูงลา
ค่ะสำหรับหัวข้อที่เราจะเฝ้าเดี่ยวร่วมกันในเช้าวันนี้ก็คือ พระเจ้าทรงอวยพรอยู่เสมอ เมื่อยาโคบมาอยู่กับลุงจนได้ภรรยาและลูกๆยาโคบก็อยากกลับไปบ้านกลับไปหาครอบครัวแต่ลุงของยาโคบรู้ว่า พระเจ้าจะอวยพรเขาก็เพราะว่ายาโคบ ลาบันจึงได้เสนอข้อเสนอให้ยาโคบรับสินจ้าง เพื่อให้ยาโคบอยู่ต่อ แต่ว่าสิ่งที่ยาโคบขอก็คือขอแค่ฝูงสัตว์ที่มีตำหนิและมี จุดด่างเป็นสินจ้าง ลาบันก็ตกลง แม้ว่าลาบันจะเป็นลุงแท้ๆของยาโคบ แต่ว่าลาบันก็มีความเจ้าเล่ห์ไม่เบา คอยดูแลสัตว์ทุกตัว คอยให้ลูกของเขาดูแลสัตว์เองไม่ยอมให้ยาโคบดูแล เพื่อที่เขาจะได้แต่สัตว์ที่แข็งแรงเท่านั้น แต่ยาโคบเองก็รู้ทันแผนการของลุงของเขา และมีแผนที่จะเอาสัตว์ดีๆ สัตว์แข็งแรงเป็นของตนเอง โดยการที่ยาโคบเอากิ่งไม้สดต้นไม้บางชนิดมาปอกเปลือกให้เห็นเป็นสีขาว และวางไว้ในหลังน้ำที่สัตว์มากิน เมื่อมากินมันก็จะติดสัตว์ และก็มีการผสมพันธุ์ที่นั่นดังนั้นฝูงสัตว์ที่มีจุดด่างกลายเป็นสัตว์ที่มีความแข็งแรง ต่อมาเมื่อยาโคบเห็นว่ามันใช้การได้ยาโคบก็ทำทุก วันโดยการที่ให้วางไว้ให้สัตว์ที่แข็งแรงมากิน สัตว์ที่ไม่แข็งแรงยาโคบก็ไม่ได้วางไว้ ถ้าเรามองในทางวิทยาศาสตร์มันค่อนข้างที่จะเป็นไปได้ยากเพราะว่าการที่เราจะให้สัตว์ติดสีมันต้องมีการดัดแปลงมาตั้งแต่พันธุกรรม DNA หรือยีนของสัตว์ แม้แต่ว่าถ้ามันบกพร่องไปนิดเดียวก็ผลการทดสอบนั้นก็จะล้มเหลวทันที แต่สิ่งที่เราเห็นก็คือยาโคบเอาแค่ไม้เปลือกไม้มาให้สัตว์กินแล้วก็ติดสียาโคบจึงได้สัตว์ที่แข็งแรงไป นั่นเป็นเพราะว่าพระเจ้าเข้ามาแทรกแซงในการทำงานเหล่านั้นทำให้ยาโคบได้รับการอวยพรที่มาจากพระเจ้าพระเจ้าอวยพรยาโคบโดยการให้สัตว์ที่แข็งแรงเกิดสีติดสีตามแผนการนั้นเพราะว่าถ้าเราดูจริงๆมันค่อนข้างที่จะเป็นไปไม่ได้แต่ว่าด้วยฤทธานุภาพของพระเจ้าและการที่พระเจ้าทรงเลือกยาโคบไว้แล้วไม่ว่ายาโคบจะถูกเอาเปรียบแค่ไหนพระเจ้าก็จะทรงอวยพรพระเจ้าก็จะทรงเคียงข้างยาโคบอยู่เสมอ อย่างที่เรารู้ว่าแม้ว่าลาบันจะเป็น ลูกเชื้อสายเดียวกันกับยาโคบแต่ก็เอาเปรียบตั้งแต่เรื่องของลูกสาวแล้วใช่ไหมคะที่ให้เลอาก่อนทั้งที่ยาโคบรักราเชล เมื่ออยู่ต่อมาอีกพอพระเจ้าอวยพรเขาเพราะว่ายาโคบก็เอาเปรียบยาโคบในการที่จะให้ยาโคบอยู่ต่อเพื่อที่เขาจะได้มั่งมีมากขึ้น ในบริบทนี้ได้เรียนรู้หลายๆอย่าง อย่างที่หนึ่งคือไม่ว่าคนของพระเจ้าอยู่ที่ไหน พระเจ้าก็จะทรงอวยพร พระเจ้าก็จะทรงเลี้ยงดู พระเจ้าก็จะไม่ให้ขาดสน พระเจ้ามีแผนการ เพราะว่าพระเจ้าเป็นพระเจ้าแห่งความยุติธรรม พระเจ้าให้ความยุติธรรมกับคนของพระเจ้าอยู่เสมอ สอง การที่ยาโคบอยู่อดทนต่อ ไม่ได้เพียงแค่เพื่อภรรยาและลูก แต่เราเห็นถึงความอดทน ความเข้าใจในแผนการของพระเจ้าของยาโคบ พระเจ้าอยู่ ยาโคบอยู่ต่อรวมทั้งหมดก็หลายปีใช่ไหมคะ ถ้าเป็นเราลูกๆไม่ได้กลับบ้านมาหลายปี หัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่ก็ต้องคิดถึงครอบครัวก็คิดถึง หรือแม้แต่ยาโคบเองก็ต้องคิดถึงครอบครัวของเขา แต่เขายอมอดทนเพื่อที่จะได้สิ่งที่ดี ในการที่จะ เป็นคนของพระเจ้า เป็นคนที่ได้รับพรอย่างแท้จริง และอย่างที่สามที่เราเห็นก็คือ แม้ว่าลาบันจะเป็นลุงของยาโคบ แต่ก็พร้อมที่จะเอาเปรียบยาโคบอยู่ทุกเวลา หาผลประโยชน์จากยาโคบ เรื่องนี้ก็สอนเราอีกเช่นกันเหมือนกันว่า ถ้าเราอยู่กับใคร เราต้องอยู่ด้วยความจริงใจ เราต้องอยู่ด้วยความรัก ความสามัคคี ถ้าเขาอวยพร ถ้าเราอยู่กับใคร แล้วเราเป็นพรให้กับคนนั้น หรือเราได้รับพรจากคนที่คนอื่นมาอยู่กับเรา เราก็ต้องให้ความรักที่ดี ไม่ใช่ที่จะพร้อมเอาเปรียบอยู่ตลอดเวลา ดังนั้น เรื่องนี้ก็สอนเราหลายเรื่องใช่ไหมคะ ไม่ได้เห็นแค่พระคุณของพระเจ้า แต่เรายังเห็นในความนิสัยของความเป็นคน แม้จะเป็นเลือดเนื้อเชื้อไขเดียวกัน แต่ก็พร้อมที่จะเอาเปรียบเอาได้ตลอดเวลา แต่สิ่งหนึ่งที่เราจะเห็นก็คือ พระเจ้า มีแผนการที่ยิ่งใหญ่ และพระเจ้าก็ทรงเมื่อพระเจ้าทรงเลือกสรรไว้ พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเราให้ลำบาก พระเจ้าไม่ได้ทอดทิ้งเราให้โดดเดี่ยวเดียวดาย รวมถึงสิ่งที่ มีอยู่มากมาย หลายคนเราก็จะเห็นใช่ไหมคะ แม้ว่าเขาจะมีความเชื่อเดียวกับเรา แต่บางคนอาจจะมีฐานะที่ดีกว่าเรา มีสิ่งที่ดีกว่าเราหลายๆอย่าง แต่ทั้งหมดสิ่งเหล่านั้นเป็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้า เราต้องร่วมที่จะยินดีกับเขา ไม่ใช่ร่วมไม่ใช่อิจฉาหรือว่าริษยา แต่เราต้องเข้าใจว่านั่นคือการอวยพรที่มาจากพระเจ้า ถ้าพระเจ้าให้เขาไปได้ และถ้าเขาไม่รู้จักใช้ให้มันเป็นประโยชน์ วันหนึ่งพระเจ้าก็จะริดกลับคืนมา เราเองก็เหมือนกันค่ะพี่น้อง ถ้าเราอยู่ที่ไหน เราก็ต้องพร้อมที่จะเป็นพรให้กับคนอื่น ถ้าเราอยู่ที่นั่นแล้วเกิดความแตกแยก ไม่มีความสามัคคี พระเจ้าก็อาจจะเรียกเรากลับมาให้ไปอยู่ในที่อื่นได้ หรืออาจจะไม่ได้เลือกเราให้รับใช้อีกต่อไป ดังนั้น ไม่มีใครรู้แผนการที่แน่จริงของพระเจ้าได้อย่างชัดเจน เพราะว่าพระวจนะของพระเจ้าก็บันทึกเท่าที่อยากให้มนุษย์รู้แต่อาจจะมีจุดประสงค์อีกมากมายของพระเจ้าที่ไม่ได้บันทึกให้มนุษย์เข้าใจได้อย่างแท้จริงแต่ไม่ว่าจะยังไงเราก็ต้องยอมใช้ชีวิตของเราเป็นพรให้กับคนอื่นเหมือนที่ยาโคบเป็นพรให้กับลาบานหรืออดทนในความไม่น่ารักของ คนอื่นเหมือนที่ยาโคบอดทนความไม่น่ารักของลาบัน การที่ยาโคบอดทนแบบนั้นไม่ได้แปลว่าเขาไม่มีวิธีสู้แต่เราเห็นใช่ไหมคะว่ายาโคบมีแผนที่จะรองรับกับความไม่น่ารักของลุงของเขาเราเองก็ต้องมีวิธีรับมือกับความไม่น่ารักของกันและกันแต่เพียงแค่ว่าเราจะใช้วิธีไหนที่ให้มัน ไม่เกิดผลเสียหายให้ได้มากที่สุดหรือไม่เกิดความขัดแย้งใดๆให้ได้มากที่สุดดังนั้นยาโคบถึงใช้วิธีที่ ลาบันไม่รู้แต่เป็นการอวยพรที่มาจากพระเจ้าเป็นการแทรกแซงการทำงานของพระเจ้าในชีวิตของยาโคบเราเองก็เหมือนกันแม้ว่าเราจะเป็นคนของพระเจ้าแม้ว่าเราจะเรียนรู้พระวจนะของพระเจ้าหรือหลายคนอาจจะรับบัพติศมามาหลายสิบปีแต่ใช่ว่าบางครั้งความคิดของเราจะถูกต้องเสมอไป ดังนั้นเราต้องอธิษฐานและยอมมอบชีวิตของเราให้พระเจ้านำอย่างแท้จริงให้พระเจ้านำความคิดให้พระเจ้านำการกระทำให้พระเจ้านำจิตวิญญาณของเรา เหมือนที่ยาโคบทรงให้พระเจ้านำทุกวิถีทางของเขาจนในที่สุดเขาเองที่ได้รับพรไม่พอแล้วเขาก็ยังเป็นพรให้กับคนอื่นอีกต่อไป ก็ขอ พระเจ้าจะหนุนใจเรื่องของในวันนี้นะคะที่เราเห็นว่าพระเจ้าทรงอวยพรคนของพระเจ้าอยู่เสมอและเรียนรู้ที่จะอดทนเหมือนยาโคบและเรียนรู้ที่จะไม่เอาเปรียบเหมือนลาบันนะคะค่ะขอพระเจ้าอวยพรนะคะ